โดยในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะ ในเขตเทศบาลนครยะลาก็เริ่มเคลียร์พื้นที่เพื่อจัดสถานที่ในการจัดงานเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ค่ะ บรรยากาศที่บริเวณหน้าทางด้านศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลานะคะ ก็ทางเทศบาลนครยะลาเองเนี่ยก็จะมีการปิดถนนเส้นทางหน้าศูนย์เยาวชนนะคะ ตลอดสายค่ะ พร้อมกับระดมทีมช่างจัดเตรียมความพร้อมสถานที่จัดงานเทศกาลสงกรานต์นะคะ โดยจัดภายใต้บรรยากาศงานสงกรานต์เมษายะลาคัลเลอร์ฟูลค่ะ ซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสองจนถึงวันที่ สิบสาม นะคะ ที่บริเวณสี่แยกศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลาเพื่อมอบความสุขสนุกสนานให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ ด้วยกิจกรรมที่มีนะคะ ก็จะมีกิจกรรมเล่นน้ำสงกรานต์ในสระน้ำค่ะ มีอุโมงค์น้ำ อุโมงค์สายรุ้ง ปาร์ตี้โฟมค่ะ และเพลิดเพลินกับการถ่ายภาพพื้นสายรุ้งนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ก็มีโซนอาหารร้านค้าช้อปปิ้งมากมาย รวมไปถึงกิจกรรมภาคกลางคืนนะคะ ก็จะมีการแสดงบนเวที และมีดีเจสาวสวยนะคะ มาสร้างสีสันความมันตลอดทั้งคืน
ค่ะ
ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ก็จะมีการแสดงดนตรีจากศิลปินชื่อดังค่ะ วง Sky Path แล้วก็วงแทมมารีนนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของเพลงฮิตร้อยล้านวิวค่ะ พร้อมกันนี้ก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลาและพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ มาร่วมสร้างบรรยากาศความสนุกสนาน สร้างความสุขไปด้วยกันค่ะ เพราะว่าพลาดงานนี้ไม่ได้เลยทีเดียว จะมีในส่วนของปาร์ตี้โฟมแล้วก็กำลังจะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่
พลาดไม่ได้ ค่ะ
เพราะว่าถ้าพูดถึงบรรยากาศของปาร์ตี้โฟมในพื้นที่จังหวัดยะลาเนี่ย ก่อนหน้านี้เคยมีแล้ว
ค่ะ
ก่อนที่จะเกิดโควิด สิบเก้า เรามีการจัดปาร์ตี้โฟมไปแล้วครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเทศบาลนครยะลาก็จัดให้พี่น้องประชาชนได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ ปีนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมสีสันมากมายทีเดียวตลอดทั้งคืนเลย
ค่ะ ก็